I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอนPG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมใหม่เนาะ ก็เป็นเกมใหม่นะครับของค่าย PG นะครับแล้วก็ไม่ใหม่หรอกนะครับ มาประมาณสัก2อาทิตย์ได้แล้วมั้งนะครับนะอ่ะโอเค ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็พาทุนมา500นะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเคนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้เนาะขอคนละ1ไลค์แล้วกันเนาะใครที่มีใจนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่น เอาเรื่องนะครับ ก็ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะวัยรุ่นนะอ่ะโอเค วันนี้นะครับผมก็จะมาหมุนเองก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย ก็จะไปแก้เบส10ก่อนแล้วกัน นะครับนะก็เป็นตัว ไอ้มนุษย์สีแดงนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ไอเทมสูงสุดแล้วแหละนะครับวัยรุ่นนะ scatter ก็สำหรับเกมนี้ก็น่าจะเป็น4ตัวนะ เอาไม่ต่อเฉยเลยนะครับ อ่ะไปดูกันแบบเรื่อยๆนะครับ ยาวๆนะครับนะ โอ้โหเกินไปกว่านะ มาสวยๆหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับนะวัยรุ่นแมงกระพรุนไฟนะครับนะโย่และนี่คือเสียงของวัยรุ่นแมงกระพรุนไฟนะครับนะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ด้วยอุ้ยสวยครับ มาก็ไปดิเฮ้ย เอาเรื่องดูมันมา เอ้าหวานเจี๊ยบเลยครับเธอ โอ้เธอหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบก็เธอ เอาเรื่องนะครับนะ <laughs> เกินไป อ่ะขอขยับไป30เลยแล้วกันนะครับนะ เฮ้ยมันมาเว้ย10มันมาเว้ย ต่อไปรอบนี้ต่อเอาไหลไป อันน่ะ เกินไปวะนะ โอ้โห อ่ะขออนุญาตขยับขึ้น30นะครับ โอ้ย เอาเกือบมาไปแล้วไหมล่ะ อ่ะอะไรจะต่อลูกน้ำ <coughs> สุดยอดสวยงาม โอ้ยไม่ต่อได้หรือนี่ โอ้โหน่าจะไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะครับหมุนเอง <laughs> โอ้โหน่าจะต้องซื้อนะครับ โอเค ไม่ต่อดูมันสิ เอา เบส30นะครับวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟ เอามาเฉยครับมับกาไปสวยงามครับเป็นไงหมุนไม่กี่ทีมาเฉยเลยเป็นไง นี่เป็นไงล่ะครับวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับมาเฉย <laughs> เอาสุดยอดครับผม อ่ะโอเคนะครับไปดูกันเลยนะครับสำหรับ12หมุน <coughs> วาวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ <laughs> อะไรกับเนี่ย โอ้โหดูมา ทำไมถึงทำกับฉันได้นะครับ <laughs> โอ้โห ว้าวรัวๆเลยนะ หมุนเขาเองนะครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย เกมปี้เลยคือได้มา12 <laughs> เฮ้ย เบส30นะครับหมุน9ฟรีเอง ได้มา12โอ้โหซื้อแพงด้วยนะเนี่ย อ่ะไป เฮ้ยเบส30ซื้ออะไรวะเนี่ย <coughs> โอ้โหประเด็นคือ ได้น้อยจัดนะครับได้12โอ้ สุดยอด แล้วจะรอดไหมเนี่ยซื้อโอ้โห เหนื่อยเลยนะครับมาอย่างนี้ โอ้โหไม่ต่อด้วยนะครับวัยรุ่นต้องเน้นขยันคอมโบนะครับนะคอมโบต่อเนื่องนะครับสำหรับเกมนี้นะ เอาก็ไป สวย ไหลหน่อย โอ้โห อ่ะโอเคได้อยู่นะครับหมับก็ไปเคช่อง3มาสวยงามครับมาใบไม้ช่อง2โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหเกมนี้คือ ไม่ค่อยจะคอมโบนะครับนะเท่าที่สังเกตนะครับวัยรุ่นนะ นี่เป็นไง210สวยงามครับปั๊บก็ไปดิ ปั๊บก็ไปดิไหลอีกรอบนึงลูกสวยอุ้ย มันต้องอย่างนี้ว่ะ เกือบได้ลูกไฟนะครับ ลูกไฟเกือบมาไปแล้วเวลาไม่ เกือบไปแล้วนะครับวัยรุ่น โอ้โหเป็นไงหวานเจี๊ยบนะเตอจ๋า <laughs> โอเคก็หยุดไปเลยนะครับนะ961นะครับวัยรุ่นอ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับอีก4หมุนนะ ได้ลูกไฟสักลูกหนึ่งมึงเอ้ยบักปอบเงย โอเคเด็กมาเด็ก ก็เรียกตัวการ์ตูนอะไรผมไม่แน่ใจนะ โอ้ เกินไปวะนะ อ่ะโอเคนะครับก็จบไปที่ 1,115 นะครับผมนะอ่ะ แต่กันต่อไม่รอแล้วนะ ถ้าเป็นเบส10เบส10ก็ประมาณ750อ่ะไป กดหยุดไปเลย ก็12หมุนเหมือนเดิมนะครับวัยรุ่น ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม อ๋อสวยครับ ลูกไฟน่าจะมายากนะไฟเด็กเด็กเป็นไฟนะครับนะ ส่วนมากจะมาแก้ ลูกไฟกลมๆนะครับ อ้าวรอบนี้เป็นยังไงวะเนี่ย750อ่ะไหลไปอีกครับผม โอ้โห สวย ปาบเข้าไปดอกไม้เอ้ยใบไม้ <laughs> เอาสวยครับไหลอีกรอบนึงลูกเอย่องสามมา สวย สวยครับปาบเข้าไปอีกรอบนึงอีกรอบนึงลูกไฟ โอ้โห คือไม่มาวะนะ ไม้นี้เหมือนจะโดนอีกแล้ว เออวายมาดีจังเลย วายมาคู่เลยนะ <coughs> ไม้นี้โดน โอ้โหอะไรครับเนี่ย <laughs> ไปเลยกันต่อ โอ้ยเกินไปวะนะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับไอ้มนุษย์เขียว สวย อะไรจะต่อวะเนี่ย โอ้โห อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับเหลืออีก9หมุน8หมุน โอ้โหดูวายมา เกินไป โอ้ยน่าจะโดนอีกแล้วมานี้นะวัยรุ่นนะ เอา โอเคสวยครับ โอเคสวย โอ้โหว่าแล้วลูกไฟมันไม่น่าจะมาต่อ อะไรวะเนี่ย โอ้โหจบแล้ว ไม่มาเลย อ่ะไปขึ้นไป50เลยมา กดโทโบด้วยนะครับ <laughs> ไม่น่าจะรอดนะครับ <coughs> เอา มาดิมาสิมาสิ โอ้โห ไม่น่าจะรอดนะครับคลิปนี้นะ อ้าวมีลุ้นอีกแล้วมีลุ้นอีกแล้ว โอ้โห อะไรกับเนี่ยมาหน่อย โอ้โห เบส50นะครับ <laughs> ทำไปเล่นไป โอ้โห อ่ะมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหไม่มานะครับวัยรุ่น โอ้ยเกินไปวะนะ อ่ะไหลไป สวย มาเว้ย <laughs> โอ้โหมาจนได้นะครับ มาดีเบต50นะครับวัยรุ่น <laughs> ซื้อไปเท่าไหร่วันนี้ โอ้โหแต่ของฟรีนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ วาวไปแล้วหนึ่ง เอา อะไรวะเนี่ย มาบ้างเหรอ <laughs> โอเค สวยครับ สวยครับ600รู้เรื่อง เบท50นะครับวัยรุ่นนี่เป็นไงเต็มการาบิลนะครับไม่แตกก็หนีแล้วนะครับนะ โอ้โห มันจ่ายไม่สุดนะครับ เข้าเองนะ ดูเหมือนว่าวรัวๆเลย เกินไปวะนะ เกินไปวะนะ โอ้โห สุดยอด โอ้ย สุดยอดจริงๆ เบหน้า10ซื้อเท่าไหร่ 3,700นะครับ ได้มา1,000 กว่าบาท ซื้อเบส20ไปเลยแล้วกันอีกไม้นึงขออีกไม้นึง มาไม้นี้ไม่แตกก็หนีเลยนะครับ ถึงอย่างยังไงก็หนี รู้เรื่อง อ่ะไปดูกันเลยนะครับวัยรุ่น เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับนะ ผมขี้เกียจตัดนะครับ สวยไหลหน่อย คือมันต้องไหลแบบคอมโบแบบว่าต่อเนื่องนะครับเกมนี้มันถึงจะแตกนะครับวัยรุ่นนะ เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วเป็นไง อ่ะเคมาช่องสองครับ ใบไม้ก็ได้ เป็นวายอุ้ย อุ้ยได้เด็ก รอบนี้ได้เด็กเป็นไงเด็กเฮ้ยหวานเจี๊ยบ1,400เอาอีกรอบนึงโอ้โหสวยงาม โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> กดหยุดไปเลยนะครับ 3,200 3,200นะครับเนี่ย โบก็ไปดิ โอเค อีก3หมุนนะครับ สวย สวยครับอีกรอบนึง โอ้โห นี่เป็นไงล่ะครับวัยรุ่นเป็นไงล่ะเป็นไง วัยรุ่นแมงกะพรุนไฟเป็นไง อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับ สวยดิ วิวายมา โป๊ะก็ไป อ่ะโอเคนะครับทุกคนนะก็ไม้นี้จบมาแบบสวยๆนะ 3,600นะครับ60นะครับนะก็โอเคไม่ไปต่อดีกว่านะฮะงบมา100นะก็ถือว่าหวานเจี๊ยบนะครับวัยรุ่นก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะ ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกรูหวานเจี๊ยบ